สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับ Aum_CCP อ่ะอ่ะวันนี้เราไม่ได้เปิดตัวแบบปกตินะครับ หลายๆคนคงรู้กันอยู่แล้วว่าไอดอลของผมคือใคร คนคนนั้นก็คือ
กูต้องออก YouTube อย่างนี้จริงๆเหรอ กูต้องอยู่ในสภาพนี้จริงๆเหรอ
พี่กานต์คนนี้นี่เอง จะใส่ซาวให้อลังการทำไมวะเนี่ย แต่จริงๆ จะเรียกว่าแค่ไอดอลมันก็ยังไม่ถูกนะครับ เพราะว่าผมเป็นติ่งของพี่กานต์เลยก็ว่าได้ ก็คงอารมณ์เหมือนกับติ่งเกาหลีนั่นแหละครับ ที่พอไปแซวทีตีนนับหมื่นก็พร้อมจะกระทืบคุณ
อย่าไปดูถูกติ่งเกาหลีเขานะครับ เพราะจากที่ผมได้เห็นมาเนี่ย ถ้าคุณดูถูกติ่งเกาหลีเนี่ย คุณจะโดนตีนเยอะมาก ใช่เขาพวกเขามีตีนเยอะมากครับล้อเล่น
แน่นอนว่าถ้าผมเป็นติ่งขนาดนี้ ผมต้องพาพี่กานต์ไปอยู่ทุกๆมุมบ้านของผมอย่างแน่นอนครับ แม้กระทั่งในห้องน้ำก็ยังคอยเฝ้ามองผม ด้วยสายตาอันห่วงใย บอกได้คำเดียวเลยว่า
โอ้ยขี้ไม่ออกอ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนก็ยังมีพี่กานต์อยู่ จึงทำให้ผมรู้สึกว่า
โหยแน่นอนไม่หลับ
พี่กานต์ยังคอยช่วยรับอารมณ์เวลาผม เอ่อ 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 เหลาดินสอครับ เหลาดินสอนี่ถือเป็นอารมณ์ปะวะ การที่มีพี่แกอยู่ทุกมุมบ้าน มันทำให้ผมรู้สึกว่า สดชื่น มันทำให้ชีวิตประจำวันของผมนั้น ไม่ปกติธรรมดาอีกต่อไป เพราะว่าต้องรู้สึกขนลุกตลอดเวลา โอ้ย จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ ผมได้มีโอกาสไป collab กับคนในสตูพี่กานต์ครับ ที่สำคัญกว่านั้นคือ พี่ก็พาอีติ๋มมาด้วย
พาสิ่งนี้มาด้วย
อีติ๋ม
ไม่จะอายคนทำไมล่ะ
มันเป็นความรู้สึกที่ฟินมากเลยครับ เชื่อไหม ทั้งจุ๊บ ทั้งกอด บอกเลยว่ากอดอีติ๋มไม่ปล่อยเลย จนกระทั่งตอนจากลา มันเรื่องมันเศร้า แต่ไม่เป็นไรครับ พี่กานต์ยังอยู่ในใจผมเสมอ เกี่ยวอะไรกับอีติ๋มวะ ผมติดตามพี่กานต์มาตลอดครับ ตั้งแต่เดี่ยวไมโครโฟนเลยทีเดียว บอกเลยว่าตอนนั้นไม่
ไม่พลาดเหรอ
ไม่เคยดูครับ ติดตามตั้งแต่ที่พี่แกยังไม่ได้ verify ช่องกันเลยทีเดียว จนพี่แกได้ออกมาเรียกร้องความเป็นธรรม อย่าเรียกว่าโวยวายเลยครับ ให้เรียกว่าเรียกร้องความเป็นธรรมดีกว่าเนอะ
กูจะเอาติ๊กถูก YouTube ถ้ามึงไม่ให้กูติ๊กถูก กูจะ unsubscribe
จนปัจจุบันนี้ได้มีเครื่องหมายติ๊กถูกแล้วครับ ยินดีด้วย อย่าเอาสาระจากคลิปนี้เลยครับ เพราะว่าความเป็นติ่งของผมครึ่งหนึ่งก็ติดพี่กานต์มาครับ เอ่อ ผมไม่ได้ว่าพี่กานต์ไร้สาระนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมแชร์ไปให้ถึงพี่กานต์ ให้พี่กานต์ได้รับรู้ว่ามีติ่งอย่างผมอยู่นะครับ รักนะ จุ๊บจุ๊บ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะ บาย